อยากจะเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนเพื่อนๆนะคะ โอ้ยตากล้องลิ้นพันกันแล้ว ตอนนี้ก็นะครับก็นี่ยังเหลือครึ่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ ยังต้องลงยังอีก อ่าสามจาน อันนี้ก็เดี๋ยว ไม่เสร็จก็จะพักไว้ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมีเจ็ดจานตามมา ทีหลังนะคะ อันนี้ก็ต้องดูก่อนนะคะพักทิ้งไว้นานไหม อันนี้แล้วก็งานคิวของเราเจ็ดจานก็มาแล้ว น่าจะต้นเดือนหรือปลายปลายเดือนนี้แหละ ถ้าดูคิวอื่นก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ไม่มีคิวอะไรขัดข้องก็ จะต้องไปลงเจ็ดจานแปลงนู้น แปลงที่เราลงสามจานทิ้งไว้เมื่อเมื่อ ช่วงมกรา เอ้ย มกรา อ่าใช่แล้วค่ะ ช่วงมกรา <laughs> ถูกละ ยี่สิบไร่อะแปลงนั้น ก็เดี๋ยวเราไปลงต้องไปลงเจ็ดจาน อันนี้เมื่อตะกี้เอ่อลุงปลูกสับปะรดมาถามแล้วมาบอกแล้ว บอกเดี๋ยวหนูดูคิวก่อนแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดว่า เดือนนี้ แกบอกถ้าเดือนนี้ไม่ทันก็ไปเดือนหน้าต้นต้นเดือนลงให้หน่อยเพราะเดี๋ยว สงกรานต์จะหยุดอีกหลังแกแกบ่นอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับรถก็ก็จะหยุดอีกอ่ะ บอกอ๋อจะดูคิวก่อน ถ้าเกิดว่า คิวของปลายเดือนเนี้ย ลงได้ โอเคว่างเราเราจะไปลงให้เลย ถ้าเกิดไม่ว่างก็จะน่าแต่ต้นเดือน แต่ว่ายังไงก็จะลงให้ก่อนสงกรานต์แน่ๆเลยนะคะ อันนี้คือ ที่ตรงนั้นข้างหน้านี่มันแคบกว่านะคะ น้าก็ตัดมา ไปไปอย่างนี้ ข้างบนแคบ ข้างบนอะกว้าง แนวเนี้ยกว้าง อันนี้แคบนะแกก็เลยวิ่งมาแค่นี้ ให้มันได้เสมอกัน ให้เท่าๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวค่ะอันนี้ค่ะอย่างที่บอกอ่า เพราะว่าเจ้าของที่เขาคือเขา พอเราลงสามจานเสร็จปรับที่อะไรเรียบร้อยแล้วงวดนั้น เขาก็โรยปูนขาวไว้แล้วอะแต่คนปลูกสับปะรดลุงที่ปลูกสับปะรดต้องเรียกบังอะนะจะเป็นจะเป็น อ่า เรียกบังอะถูกละ บังบังที่ปลูกสับปะรดบังอะแก ถามคิวมาถามคิวว่าโอเค ถ้ายังไงเราก็เข้าไปดูโปรแกรมคิวงานที่บ้านก่อน ถ้ายังไงก็ค่อยไปลงเจ็ดจานเนี่ยเจ็ดจานลงแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าที่ตรงนั้นเราปรับไว้เรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วตั้งแต่กวาดปรับที่ใช่ไหมแล้วก็ลงสามจาน ลงสามจานเสร็จก็ มันก็แบบไม่ยุ่งยากนะที่เขารับเรียบ แล้วเจ็ดจานก็ลงง่ายด้วยคือสามไร่ชั่วโมงหนึ่งอยู่แล้วตรงนั้น สามไร่กว่าๆเลยซ้ำไปนะคะ แปลงนั้นเพราะว่าพื้นที่มันแบบมันราบเรียบ ลงลงสามจานไปแล้วก็ไม่ยาก ไม่หนักไม่หนา วันสองวันก็ยี่สิบไร่ก็ วันสองวันก็เสร็จ ไม่ถึงสองวันแล้วค่ะ แต่เผื่อๆไว้ <laughs> ก็เดี๋ยวดูคิวนิดนึงก็ค่อยลงให้เขา ไม่ได้โม้ ข้างหลังบอกโม้มีงาน ไม่ได้โม้ค่ะไม่ได้โม้ บอกให้ฟังว่าเดี๋ยวเราคิวจานเจ็ดต่อ มันก็ดีอย่างไง ช่วงนี้คือรับจานไปก่อน ตัดหญ้าเขาก็งานตัดหญ้าของเราอะเจ้าประจำเราเข้าได้ตลอดนะคะ อันนี้ก็คือ เขาไม่ตัดยางเราก็ต้องเข้า คือไม่ให้สวนเขารกอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ด้วยความที่มันฝุ่นไงหน้าแล้ง น้าคนขับแก เอ่อเขาเรียกอะไรอะ งองแงงงองแงงฝุ่น แล้วก็อยากไอ้นี่อะไร มีงานลงจานให้แกก็ดีอ่ะแกก็ เรื่อยๆไม่ต้องฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ พอฝุ่นฝุ่นแล้วแกแบบ ไม่ค่อยจะนี่ละฝุ่นด้วยแดดด้วยช่วง ช่วงหน้าแล้งเข้าใจ ช่วงนี้นะคนขับแกบอกแกไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ แล้วเพราะลูกแกเรียนจบหมดแล้ว อืม ช่วงแรกๆก่อนๆตอนแกมาใหม่ๆนะนะคนขับแกขยันมาก ทำสูงสุดวันหนึ่งสิบเอ็ดชั่วโมงได้นะ แกทำอ่ะ รถไฟพร้อมอะไรพร้อมนี่แกแบบอยู่ถึงมืดอ่ะ ไปแต่เช้าเลยนะ ออกไปแต่เช้าบางทีเห็นแฟนแกอ่าคดข้าวห่อไปส่งให้อะไรเงี้ย อ่าก่อนก่อนแฟนแกไปทำงานใช่ไหมคะเอาข้าวห่อน้านะคนขับไปแต่เช้านะออกแต่เช้าแล้ว ไปช่วงนั้นลูกแกเรียน ไปแต่เช้าเลยพอแฟนไปส่งที่ส่งข้าวไปแล้วก็แฟนแกไปทำงาน แกก็ทำจนค่ำ กลับค่ำ เทอมทำถึงสูงสุดสิบเอ็ดชั่วโมงอะ บอกน้ารีบทำมากงานหมดแล้ว <laughs> เรา มัน เหมือน งานแบบ ขยันจริงๆยอมรับ แต่ช่วงหลังๆนี่แกบอก แกหมดภาระแล้ว แล้วก็แกแก่แล้วแกบอกเงี้ยแกทำแค่ที่แกไหวโอเคเข้าใจ อยู่สองคนตายายเนาะ เรียกเขาตายายเหรอนะแกยังไม่แก่นะเท่าไหร่ห้าสิบนิดๆ แกก็เลยบอกช่วงนี้แกมีภาระ อ่าก็ทำ ทำแค่ที่ไหวนะคะ ตัดกันมาแล้วนี่ตากล้องก็ยืนอยู่มุมเนี้ยอันนี้จริงๆตรงนี้นะคะที่ตรงเนี้ยก็เป็นเจ้าของของที่ตรงนี้เหมือนกันนะนี่ห้าไร่เขาขายไปแต่เขาปลูกหมดเลยนะปลูกต้นมงต้นไม้ มีเห็ดงอกด้วย ร่มรื่นมาก จริงๆก็เป็นของเจ้านี้เหมือนกัน เจ้าตรงเนี้ยแต่เขาขายมานานแล้ว อันนี้เขาทำน้ำทำบ้าน เอาคนทำบ้านนี่มาแต่เช้าเลย นะคนขับบอกผมมายังไม่ตีแปดเลย พวกนานาที่ทำบ้านเข้ามากันแล้ว น่าจะกวาด ไอ้นี่เอาไปกองนี่มาค่ะ กวาดไอ้ อะไรอะ สังกะสีที่ตากล้องบอกว่ามันก่อนนะที่เขากองกองไว้ที่มันมีตะปูแต่ที่เป็นตะปูแล้วก็ฝังกลบเรียบร้อย กวาดไปกองไว้ข้างนอก เดินลำบาก ตู้กระเป๋าเราอยู่ตรงนู้น ไม่ต้องไปดูแล้ว ปล่อยน้าแกนู่นไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้คือให้น้าแกกวาดไปก่อน ไม่ใช่อะไร ไกลขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ